ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก พูดผิด <laughs> คุณพ่อกินข้าวคุณแม่กินจ๋อ
หก หกสิบหก
วันนี้วันวันที่อะไรนะ
สิบเก้า
สิบเก้า เดือน มีนาคม
หก
สองพันห้าร้อย
หกหก
หกสิบหก พูดผิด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  แม่พูดให้ แม่กินไก่จ้อ กับหมี่ผัด แล้วก็ต้มจืด
ยายต้มจืด
ต้มจืดต้มจืดแครอทใส่ไก่ ของพ่อมีอะไรอ้ามพ่ออ้ามเข้าพอดีเลย
ช้อนช้อนตัก
ของพ่อเป็นข้าวข้าวคลุกกับไข่ตุ๋น ข้าวคลุกไข่ตุ๋นแล้วก็มีแกง
อ่า ไข่ ช้อนตักข้าวพ่อ
ไข่ตุ๋นพ่อตักหมดแล้ว ฮะ
ช้อนที่พ่อตักข้าว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนให้เอาช้อนให้
ช้อน
ช้อนคันใหม่ให้พ่อ ของพ่อจะมีต้มจืดแครอท ต้มจืดแครอท ใส่ลูกชิ้นใส่ไก่ ใส่มะระ
มันละ
เอามาปั่นรวมกัน เดินไปเดินมา
อันนี้ต้องเอา หลอดดูด
<laughs> แม่บอกว่าน้ำต้มจืดของแม่อันนี้ก็คือ ต้องใช้หลอดดูด <laughs> ใช้ช้อนตักมันไม่ทันใจ <laughs> อันนี้ต้มจืดของแม่
ใส่ไก่
มีแครอทใส่ไก่ปีกไก่ แล้วก็ของพ่อมีแครอทมะระ ของพ่อ มันขมขมใช่ไหมขม
พ่อชอบ พ่อชอบ
อะไรนะ
พ่อชอบ ชอบขมขม
พ่อชอบขมขม
แม่ไม่ชอบ
แม่ไม่ชอบขมก็เลยต้องแยกกัน
หวานเป็นลมขมเป็นยา
อะไรนะ
หวานเป็นลม
ผมเป็นยา
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ผมเป็นยา
อ๋อจ้า จ้า
โฆษณาอยู่
เออซดน้ำซุป โอ้
นี่เห็นไหม
โอ้
โฆษณา
จ้ะ อันนี้แม่ดู YouTube ของตัวเอง
ทำบุญ
ตอนนี้ YouTube ของ YouTube ของแม่ดังแล้วนะ ดังเปล่าไม่รู้
อืม หล่อพระ
นะ อ๋อแม่กำลังดู
หล่อ
YouTube ที่แม่หล่อพระใหญ่ใช่ป่ะ
อืม
อืม อืม อ่ะ
โฆษณา
ดูพ่อกิน วันนี้มันเอา YouTube ช่วง เอ้ย <laughs> YouTube เชื่อมต่อกับทีวี แม่งงใหญ่เลย <laughs> มันก็ยุมันก็งงเหมือนกัน มันไปจิ้ม งวงเงียงงวงเงียตอนเช้าตีห้าจิ้ม เอ้า <laughs> แม่วิ่งมาบอกว่านี่ไง ขึ้นทีวี แม่กินไก่จ้อ แม่ชอบไก่จ้อต้นตำรับของห้าดาว เวลามีลดราคาเมื่อไหร่แม่ต้องไปซื้อเมื่อนั้น <laughs> อ้ำ ปกติมันยี่สิบเก้าบาทไงมันลดเหลือยี่สิบบาทแม่ก็จะไปซื้อ
ไปเหมามา
ไปเหมามาสามสี่แพ็คเลยแพ็คละสิบอันโว้วโว้
แพ็คละยี่สิบ
แพ็คละสิบ
แพ็คละสิบ
ตอนนี้เหลือในตู้เย็นสามอันนะ <laughs> สามมือ อ้าม อ้าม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  ดูที่ว่าใครจะหมดก่อนกัน <laughs> พ่อกับแม่ใครจะกินหมดก่อนกัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วยดูคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ